เริ่มจากยานนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้เราจะปล่อยรุ่น ผู้หญิงนะครับรุ่นผู้หญิงนะครับ
อะไรจากประธานในพิธีครับเรียนเชิญครับท่านสมพรครับ
ตอนนี้ประธานในพิธีจะกล่าวรายงานนะครับกล่าวรายงานนะครับ ชม ให้ ให้ชมบรรยากาศก่อนนี่น้องๆที่มาวันนี้นะครับ ของเราก็คือน้องชะนะครับน้องชะนะครับทีมขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะ
เรามดยังแข็งอันนี้เลยดีมากเลยครับดีดีอ่ะดีดีดี ดีครับ
วันนี้ช่างภาพเราเยอะมากเลยครับช่างภาพเรานะ
ครับทางโน้นพร้อมไหมครับ นักแข่งเราพร้อมแล้วนะ
ดูนักปั่นนักปั่นทั้งหมดเลยเยอะนี่คือเรื่องมากเลยครับ
เรียนเชิญนะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอรอนะครับรอรอนะครับรอรอนะ
เรียนประธานในพิธีว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนมาศนายกกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนี้
กับผมนายสมพรทองบางที่ปรึกษาชมรมจักรยานจังหวัดนครศรีธรรมราชทำหน้าที่แทนประธานชมรมจักรยานนครศรีธรรมราช พลตำรวจพันตำรวจเอกสุทัศน์สงสยมในนามตัวแทนคณะกรรมการและกีฬา นักกีฬาทุกท่านจัดการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทจักรยาน วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเราได้เปิดโอกาสให้นักกีฬาภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงที่มีความสามารถได้มีโอกาสร่วมการแข่งขันเพื่อแสดงศักยภาพของตนเองและพัฒนาอย่างเป็นระบบ สอง เพื่อเป็นการพัฒนานักกีฬา จักรยานของจังหวัดให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น สาม สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด สี่ เพื่อเตรียมความพร้อมของนักกีฬาเป็นเลิศ และสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดต่อไป ห้า เกิดความ แหล่งใหม่ๆกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้เวลา
สมพรทองบางนะครับ ที่ปรึกษาชมรมจักรยานจังหวัดนครศรีธรรมราชและ ประธานในการจัดการแข่งขัน ดำเนินกิจกรรมในวันนี้รวมถึงคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับผมยุทธการรัตนามาศ